ได้ปลานิลแล้วค่ะโอ้ไฟออกเอาไฟออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆ
อย่างนี้แล้วผมใช้อย่างนี้นะเนี่ย
อ๋อ อ๋อใช้ปาก
สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะครับวันนี้ เป็นเวลาตอนดึกๆนะครับตอนนี้น้ำนิ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแก้ตัวจากคลิปที่แล้วโอ้โหใช้นี่ได้แต่กุ้งนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองดูกลางคืนดูว่าจะเจอปลาพวกปลากาปลาเพี้ยปลาพรมปลาสูบบ้างไหมครับวันนี้เราจะทำแบบสาธิตโบราณหลายๆท่านเขาก็เรียกว่าแหลนหลายๆท่านก็เรียกผมแต่ผมเรียกอีจึกบางพื้นที่ก็เรียกแหลนนะครับอันนี้เป็นแบบวิถีชีวิตแบบชาวบ้านวันนี้ผมจะใส่หน้ากากลงไปหาปลา หาทุกอย่างเพื่อเป็นวิทยาทานให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่ายังมีวิถีชีวิตแบบนี้อยู่ใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยครับและพี่ๆนะทุกท่านรับชมจากจังหวัดใดคอมเมนต์กันมารายงานตัวผมด้วยนะครับเพื่อการเสียเวลาเราจะเริ่มการงมนะมางมเข้าไปในคลองท่านผู้ชมตอนนี้น้ำนิ่งครับเราต้องรีบก่อน เดี๋ยวน้ำไหลแรงขุ่นเรามองไม่เห็นท่านผู้ชม มามาลุ้นกัน ไปครับท่านผู้ชม ส่งอุปกรณ์มาให้หน่อย บรรยากาศกลางคืน สวยๆครับ มาลุ้นกัน
เหมือนเดิมนะคะทุกคนกบพายมือเดียว
กุ้งกล้าม
กุ้งกล้ามเหรอ ทุกคนสั่นเจอกุ้งกล้ามนะไม่รู้ได้เปล่า มาลุ้นกันค่ะ
โดนตัวไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
ใหญ่มากเลยครับ
เหรอ ไม่ทันค่ะทุกคน
โดนตัวมัน
อ๋อไปโดนตัวมันใช่ไหม
ท่านผู้ชมตรงนี้มีพงตาล
ไหนพายไหมไม่ก่อน ไม่มีตัว ตอนนี้ก็จะเข้าคลองแล้วนะทุกคน จะถึงคลองบ้านเราแล้ว นี่ค่ะ ได้ไหม ไม่มีตัวใช่ไหม ก็ต้องพายไปเข้ามาทางนี้
เดี๋ยว ถือหน่อย
น้ำแรงมากทุกคน ได้แล้ว โอ้ ได้แล้วค่ะทุกคน โยนมันเลยเลย
โหน้ำมองไม่เห็นเลยน้ำผุด
น้ำขุ่นใช่ไหม
น้ำนี่ไหลแรงเห็นอย่างจางๆ
แรงมาก ไป ป๊อป อยู่นิ่งๆก่อนจับจับจับ จับปูนนะก่อน
นี่คือสัญญาณการได้ปลาแม่
อุ้ย เฮ้ยทุกคน ได้ปลานิลแล้วค่ะโอ้โห
นี่คือสัญ
สุดยอดเก้าเกาะเกาะก่อนนะลูกน้ำแรงมากทุกคนกบต้องมาเกาะฝั่งนี้นะเพราะว่าฝั่งนู้นมัน
พอแล้ว นี่คือ แม่
ไปไม่ได้โอ้โหไหน ไหน อือหือ
แล้วนี่
ขอไปไอ้นี่
เข้าหัว
สัน
เข้าหัวครับ นิ่ง
แล้วก่อนมุมไฟไม่ได้อ่ะ
เข้าหัวครับนิ่ง
โอ้หือ
ถ้าปล่อยนี่ดิ้นเลย
ใช่ไหมเฮ้ยใส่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 สวิงลงก่อนไหมเดี๋ยวเต็มเรือเลยนะ
จัดการแล้วกัน
ก้าวใส่สวิงลงก่อนลูก
วิ่งไหน
เนี่ยแหละใส่เอาไฟออกเอาไฟออก เอาลงมาไว้นี่ปลา เอาไว้ใช้สนิทตรงนี้สวิง เออ เอาไว้ข้างล่างเลยแหละ พ่อมานี่ละ
ไปเลย ไม่ทัน
นี่เป็นปลาเล็กใช่ไหม
ไป
ไป
น้ำแรง
เฮ้ยทุกคนสัญญาสัญญาณแล้ว ได้ไหม นี่นี่พ่ออยู่นี่แล้ว โอ้ ได้แล้วค่ะทุกคน
พายมารับเลย
ฮะ
พายมารับเลย
พอแล้วใช่ไหม
ไม่พอพายมารับไว้เฉยไกลเกิน
มา อ๋อได้แล้วค่ะทุกคน ก้าวรับรับกุ้งพ่อเร็ว
ใส่ลูกลูกชายชอบวันนี้ขอ เจอปลาเล็กเยอะมากเลย
อืม อุ้ย ไปฉายแม่งเนี่ย
ลูกชะโดหลุดไป
เหรอ
ไม่ไม่ได้ยิงมันแต่มันว่ายผ่านหน้า ตัวครึ่งโลได้
ได้แล้วค่ะทุกคนมาแล้ว สัญญาณมาแล้ว สัญญาณ อือหือ มาแล้วปลาหางแดง
เอาไปทอดกรอบ ทดสอบฝีมือหน่อยท่านผู้ชม
บรรยากาศดีมาก ลมเย็นๆเหมือนฝนจะตกทุกคนตอนนี้ ไปปะ เมื่อกี้สันให้สัญญาณมาทุกคน เมื่อกี้สันยกไม้ขึ้นมา
วันนี้ตัวเป็นโลหลุด
หลุดใช่ไหม
ไม่โดนมันว่ายแรงว่ายออกไป
มันว่ายออกไปใช่ไหม
เป็นโลเลย
เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรจริง
ทุกคนกบต้อง จับเรือไปด้วยแล้วก็ ถ่ายไปมือนึงนะมันมันจะลำบากนิดนึงนะถ้ามุมกล้องไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะ ดูดิ มันต้อง ไอ้นี่อ่ะ ดีนะลูกชายมาด้วยไม่งั้นแย่เลยนะเนี่ย คนเดียว น้ำมันแรง ตรงนี้เป็นกล่ำ ไปเรื่อยๆก็ เข้าไปในกล่ำ
เมื่อก่อนตรงนี้มีชะโด
เจอแน่เลยแสดงว่าสันเจอ ทุกคนรอดูกัน สันเจอปลาอะไรหรือเปล่า มาลุ้นกันค่ะทุกคน อย่าฉายไฟตรงหน้าพ่อนะ
ไปไหน
แสดงว่าเจอตัวสันบอกไปไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ อย่าฉายไฟลงน้ำ
คัน
ปลาอะไรเมื่อกี้
พอดี
ไอ้พวกปลามันจะไวทุกคน ในนั้นเป็นโพรงแน่เลย โอ้ยหัวโคกอะ
ฟัก
หัวโคกอะ ไวมากเลยอะสัตว์นะ ไม่พักเลยอะสุดยอดเลยถ้าเกิดขนาดกบแค่แบบ อยู่บนเรือแล้วแบบจับเรือไปปรากฏเหนื่อยเลยสันไม่เหนื่อยเลย คงจะเหนื่อยแหละ เหนื่อยไหมเนี่ย เลยดิ ขามันอ้วนอย่างงี้ผิวขนาดนี้เลยทุกคน
หอมจังเลย
<laughs> เฮ้ยทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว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  เบรกก่อนเบรกก่อน ได้ไหมทุกคนได้ไหมได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ ฮู้ได้อีกแล้วอุ้ย
อุ้ยสองตัวติดเลย
อะไรคืออะไรอ่ะ ฮะ
ปลาปลาปลาอะไรวะ
ปลาดินปะ
ไม่ใช่ไอ้
ปลา
หมอ
ปลาหมอ
หมอ
คางดำ
เฮียบอุ้ย
อุ้ยสันสีเขียวพี่ หมดพอดีแล้วทุกคน อันนี้มันอยู่ยังไงอ่ะพักก่อนปะ
อยู่ใต้โพรงไม้
อ๋ออยู่ในพงไม้เหรอ
ใต้ใต้
ใต้ใต้พงไม้
แม่เอาชั่วโมงออกให้หน่อยเดี๋ยวหนูหยิบปลาก่อน
เอาไหม
ฮะ
เอาน้ำก่อนไหม
ไม่เอา
ไม่ใช่ชั่วโมงดิเอาเนี่ยออกให้หน่อย หยิบปลาไม่หน่อย
ยิงหมอช้างเหยียบอยู่แล้วท่านผู้ชม
แล้วเจออ่ะ
และกำลังจะ
ขอจะไปหน่อยขาก็
ขึ้นมา เห็น ปลานิลอยู่ ข้างๆตอไม้อีกก็เลยง้างสองรอบเลยท่านผู้ชม
เห็นเห็นชัดไหมสันอยู่ตื้นเลยเหรอปะนินอ่ะ
ไม่มันก็ไม่ชัดมันก็ขุ่นอ่ะ เพราะน้ำมันไหลลง
อ๋อต้องเพ่งเข้าไปข้างในใช่ไหม
มันก็ระยะนี้เลย คือไปพอพอปลาใหญ่มันเห็นเรามันก็จ้องจะถอยปุ๊บเออต้องไว
เหรอ มันคงงงอะนะว่าอะไรวะ
เพราะอยู่ในน้ำนะท่านผู้ชมมือนี้ผมถืออย่างนี้ท่านผู้ชมอย่างนี้แล้วผมใช้อย่างนี้นะเนี่ย
อ๋อ อ๋อใช้ปากทำแบบนั้นใช่ไหม
ใช้ปากทำอย่างนั้นเอา
โหสุดยอด
ให้ดูเลยท่านผู้ชม
กบพ้นลุ้นเลยแกอยู่กับก้าวข้างบนอะ <laughs> ลุ้นกันต่อค่ะ
ไป
ก้าวเอาปลาวางก่อนลูกจับปูนให้นะ
ถ้าจับปูน
จับจับเนี่ยจับราวไว้
จับ
ราวเหล็กอะ จับไว้นะ อุ้ยทุกคนได้อีกแล้ว โอ้โห เอาไฟเอาไฟลง อือ
เอามา
<laughs> ค่ะ
ยกโซ
พี่จะล่น เออ
ตัวที่สามแล้วเนี่ย
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้วทุกคน
อยากได้ตัวนี้
เฮ้ยได้แล้วทุกคนปลาอะไรอ่ะ
ปากกาปากตัวเริ่มเลย
นึกว่าปลาตะเพียน
อุ้ย
เหมือนปลาตะเพียนเลยสัน
เอากระชอนด้วย
ฮะ
กระชอน
ก้าวช้อนนะพ่อ <laughs> ลูกชายนะทุกคนลูกชายมา
ซันเดย์มานี่
เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นอันนี้มีลุ้น อยู่ไหน
กุ้ง
กุ้งเหรอไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่โดน ไม่โดน
แหลนอะ
อืม
กุ้งอยู่ในห่วงยาง
ไม่อยู่
กุ้งอยู่ในห่วงยาง
อ๋อ <laughs> นึกว่ามันหลุดไปแล้ว
มันเต็มเลย
อ้าว ปลาอะไรแกลูก จับเองเลยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยมันหนีบแม่ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนพ่อตีไม้ขึ้นมาปะ
เออ
แม่จับไม่ถูกเลยพ่อ
กุ้ง
อีกแล้วเหรอ
หลุด
<laughs>
แถวบ้านมันกุ้งเยอะจัง
อืม
ตกกุ้งได้
กุ้งหน้าบ้านเราเยอะมาก
เหรอ เออน่าจะตามกุ้งปะเนี่ย
งมใต้ทาง
งมใต้กระชังนะกระชังนี้มีปลานิลอยู่ด้วยนะ ที่กบตกได้ที่แม่น้ำ มีปลานิลปลาสวายปลาดุก
ป้าพวกนี้เอาไปทำกับข้าวเหรอแม่
หลายปลาเลยอะ ไม่ปลานิลแม่แม่เลี้ยงไว้แม่ที่แม่ตกได้
ไม่มาถึงปลาพวกเนี้ย
อะไรอะ
เอาไปทำกับข้าว
ถูกต้อง ทำเมนู
เดี๋ยวตัน
ชื่อเหมือนกันอีกทุกคน ไอตัวเนี้ย ชื่อเจสัน ส่วนอันนี้ชื่อสัน
อะไรชื่อมอมแมม
นี่ตัวนี้ดิ
เจสัน
เจสันกับสัน
แล้วก็มอมแมม
เฮ้ย
ปะดุก
ได้มาแล้วทุกคน
ปะดุกปะดุก
ไหน ว้าว
ผ่านหน้าผ่านตา
หันหน้าหันตาพอดีเหรอ นี่ได้หลายเมนูเลยนะสัน อ่ะสัน
เนี่ย
เป็นกระชังปลาที่แบบ <laughs> โหสัน ทุกคนเดี๋ยวให้ดู
กุ้งตรงนี้เองเนี่ยแม่
เดี๋ยวจะไปดูในกับรถแป๊บนึงนะ
กันไหม
ตอนนี้
อือหือนี่ทุกคน เยอะมากอ่ะ หลายอย่างจัดเลย โหวันนี้หมันจัดเลย คุ้มมาก อ้าวได้แล้ว
จุ่ม
ได้กุ้งแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะงมตอตาลตอใหญ่นี่ แล้วก็พอละ
โอเค เดี๋ยวลองดูตอตาลค่ะทุกคน ไปไหนอ่ะ
เจอปลาเนื้อดี
ปลาอะไรอ่ะ
ต้มยำพอดีเลย
ปลาอะไรวะทุกคนบอกจะปลาเนื้อดีนะปลาอะไร
ป้าบัว
ปลาบูเหรอ ไหนกล้าหลบแม่ก่อนเร็ว
พูดคำเดียวกับหนูเลย
หายไหมแม่ ปิดท้ายได้ปลาบูเลยใช่ไหม
อืมพอแล้ว
ระวังกุ้งหลุด
ได้กับข้าวหลายอย่างแล้ววันนี้
เออ
ประสบความสำเร็จสักที และช็อตใต้น้ำ
<laughs>
เดี๋ยวท่านผู้ชมให้ผู้ชมคอมเมนต์มาใครอยากดูช็อตใต้น้ำ
อะไรนะ
เดี๋ยวว่าจะใช้ช็อตใต้น้ำให้ดู
อืม
วันไหนเอาครับท่านผู้ชมนี่ผลงานวันนี้นะครับวันนี้ถือว่าโอเคได้กับข้าวบานเลยนะท่านผู้ชมใช้เวลางมประมาณชั่วโมงได้ไหม
แป๊บเดียวอ่ะก็มาชั่วโมงนึงแหละ
แป๊บเดียวนะท่านผู้ชมประมาณชั่วโมงกว่าๆตีซะท่านผู้ชมนี่ผลงานวันนี้นะครับปลานิลหนึ่งสองสามปลาบูตัวหนึ่งแล้วครับปลากระมังตัวหนึ่งแล้วก็กุ้งครับแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาหมอชะเงียบตัวหนึ่ง
ปลาดุกอยู่นี่ค่ะทุกคน
โอ้โหท่านผู้ชมผลงานวันนี้ได้กับข้าววันพรุ่งนี้นะครับมาเป็นพวงนะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะพี่ๆนะนะทุกท่านครับเป็น เอฟ ซี ผมจากจังหวัดไหนและชอบคลิปแบบนี้ไหมอยากให้ผมทำอีกก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับและอย่าลืมกดแชร์น้องด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมกับข้าววันพรุ่งนี้